โอเคทุกคนผมว่าผมควรเล่นเป็นตัวแฝงแล้วก็เป็นฟาร์มดีกว่าเพราะว่าผมเล่นแล้วผมก็ของลูกหมดเลยอ่ะ ผมว่าผมไม่เป็นสายเพราะว่ามันไม่ได้เสียของนะเพราะว่า มันไม่เสียของแล้วไม่ได้เป็นตัวแฝงเพราะว่ามันจะสุ่มของให้แล้วก็ ผมไปดูสูตรวิธีเห็นไหมเนี่ยผมของลูกหมดเลยเนี่ยไม่มีของในคาเลยเนี่ย เขาขี้เกียจ เนี่ย ผมขี้เกียจตัวนี้แล้วอ่ะเนี่ยผมขี้เกียจเนี่ยเดี๋ยวนึงต้องหมดอีกเดี๋ยวผมเอาสร้อยทองไปไว้แหละตอนที่ผมเล่นครั้งแรกแล้วผมเจอไปขายอ่ะ แต่ผมไม่เอาดีกว่าผมเล่นเป็นตัวแฝงดีกว่า ผมคิดอยู่ว่าผมจะเอาให้มีเพื่อนแบบ ผมก็คิดอยู่เดียวว่าผมจะให้เอาเพื่อนไปด้วยไปเนี่ย เอาเพื่อนไปเล่นด้วยอย่างเนี้ยมันจะแย่งต้องให้เพื่อนไปเล่นด้วย เราควรนะ โอเค ไอคนกดการไม่ตกกดพร้อมสิเฮ้ยกดพร้อม กดพร้อมเลยพี่ อ้าววี ไม่ยอมกดพร้อมอ่ะ อ้าวจะกดพร้อม ให้เพื่อนมาแค่คนเดียวทุกคน ผู้สามารถไม่ได้สิ1 0โอ้ยปืนกะอยู่หรือเปล่าวะเอาเพื่อนเราต้องผมว่าผมต้องไปหาเพื่อนแต่ตอนที่ผมไปหาเพื่อนคนบ้านต่อดีกว่าทุกคน น้ำมะม่วง เอาน้ำมะม่วงมาทำไมเอามากินอะไร เดี๋ยวนะ ผมตามเพื่อนไปดีกว่า เราต้องตามอะถ้าไม่ตามมันจะรอดได้ไง เออรู้แล้วไม่ต้องบอก ถือปืนมาดีกว่าทุกคนผมถ้าถือมีดมันจะทำให้เราเดินไวขึ้นเพราะว่ามันเบาแต่ว่าผมว่าไม่ปลอดภัยเพราะว่า เพื่อน เฮ้ยเพื่อนอย่ารู้ไปหมดสิ โอ้เพื่อนไม่รู้ไปหมดเลยทุกคน เพื่อนมารู้ไปหมดเลย เพื่อนรู้ไปหมดเลย เพื่อนรู้ไปหมดเลยเพื่อนรู้ไปหมดเลย โว้โว้โว้ มาค้นหาแถวนี้ดีกว่าอะไรเนี่ย สัญญาพกพา ไปเพื่อจะตายเปล่า เพื่อเหมือนสู้อยู่เปล่า เดี๋ยวไปช่วย ทำไมอยู่เพื่อนเราไปด้วย โอ้โหเพื่อนไม่ฆ่าจะหมดเลยเหรอ เฮ้ยนี่ไม่ใช่บอกนี่คนเปล่า ไหนบอกไหนคนหยิบใส่ หยิบมาให้หมด รู้ ไปกระสุนวันนี้ว่ะทุกคนเดี๋ยวไปเจอคนจริงๆที่เราใช้ไม่ได้เนี่ยเขาบอกอันนี้มันเราเป็น เอ้ยนี่คนจริงอันนี้คนจริง อันนี้คนจริงว่ะ ของดีแน่นอน อุ้ย โอเค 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 เพื่อนช่วยด้วย เพื่อนไปก่อนเพื่อน มีอุปกรณ์รักษาไหมเนี่ย เพื่อน โอ้ทุกคน โดนเกรียนเพื่อนต้องไปช่วยเลย เรียบร้อยครับเพื่อนยังรอดอยู่ยังแค่สลบ รอตัวจะครบ ไม่มีใครเห็นแน่นอน เราเดินเนียนจะศพเข้าไว้ เพื่อนช่วยด้วย มึงช่วยกูหน่อยดิ ช่วยด้วยเพื่อน เพื่อนจะช่วยไม่ทัน ถูกฆ่าโดยผู้แฝงตัวด้วยกันเอง อยากดูรีเพลย์หน่อยดิมันเล่นยังไงโอ้โหมันเล่นอย่างนี้เลยเหรอมันเล่น
ดูเหมือนฉันก็ไม่ ไม่น่าใช่สิ
โอ้มันใช้ไม้พูเออมันมีเพื่อนอะเพื่อนมันด้วยเหรอทำไมมัน อ๋อไม่โอ้เรียบร้อยครับเกย์ ไม่เป็นไรก็ดีกว่าเล่นเป็นทหาร ดีกว่าเล่นเป็นทหารอากาศก็โดนฆ่าแล้วแฝงตัว
The shooting range is open.
เออผมมาดูว่าอันนี้อะไรเนี่ยกาสึคืออะไรอ่ะ อ๋ออันนี้มันเป็นที่ฝึกอาวุธใช่ไหมใช่ ฝึกวิ่งไม่ได้ I can ฝึกวิ่ง ตัวราชาวอ ครับ ระเบิดจะพัง ว่ามี cooldown อะไรทุกคนคือโดนข้าวมันต้องมี cooldown อ่ะ เอาเป็นว่าบทสรุปของเรื่องนี้ก็คือ ผมว่าผมเล่นอย่างนี้ดีกว่าผมเล่นเป็น ทุกคนผมว่าผมจะลองทำอย่างนี้ดูดีกว่า เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนไปด้วย โอ้มาเห็นแล้วว่าผมมันไปเลย เพื่อนร่วมทีมอะไรออกจากระบบทีมแล้ว ขอ มันจะทำอะไร
You're not wearing any armor.
ไม่ไม่ไม่
Bravery won't stop a bullet.
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาขอ จะเล่นแบบใช้บี้คนเดียวโอเคไหม แต่ตามเป็น ผู้ตัวแฝงตายเป็นคนถือมีดป่าไปฆ่าคนไม่รู้จะได้บอกว่าต้องขโมยอาวุธมา โคตรโง่เลยว่ะ จะไม่เพราะว่าจะ work ก็ได้นะ ผมว่าเสียงเจมันดังไปผมไม่ได้แล้วว่าคุณผู้ชมจะได้ยินหรือเปล่า โซโล่ด้วยดาบเล่มเดียว คือผมรู้ว่าอะไรมันต้องไปอันนั้นจะตายอยู่แล้วอะ แต่ว่าผมต้องจับไปแต่ว่าผมต้องแต่ลอง เผื่อมัน work ที่จริงมันไม่ work หรอกรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ชัดเลยมีคนอยู่แถวนี้ว่ะ โอ้ เข้าไปยัง โอ้ขออนุญาตค้นศพทหาร ค้นศพทหารค้นศพบอทแล้วนึง อุ้ย ดีๆมันจะได้ค้นศพบอทเฉยเลยทุกคน มันได้ของมาด้วย โอ้ค้นศพบอทคือดี โอ้ค้นศพบอทแล้วเจอของดีด้วยว่ะทุกคน อือหือ มามือวีไว้ให้ใช้ไหม แต่สูงบทว่ะ ขออนุญาตแวะเลยละกัน สายวูครับ รู้ขออย่างเดียวครับไม่ได้หมู เฮ้ยแต่ตอนนี้จะ work อยู่ทุกคนถ้าหากเราไปเจอคนที่เขาบอทที่โดนฆ่านะ ไม่เราต้องไปฆ่าบอทเราเองอะทุกคน ถ้าหากได้เสียงพัดลมก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่า ผมใช้โมบายเซตอัดซึ่งมาจากโปรแกรมอัดหน้าตัวพิเศษของโทรศัพท์ของผมที่มันมีอยู่แล้วเพราะว่ามันจะอัดเสียงได้คมชัดคมชัดยันเสียงพัดลม โอเคไหม ไม่มีอะไรบ้างเนี่ย นั่นเลยผมว่าแล้วว่าไม่ใช่แผนตาที่ดีผมว่าแล้ว เราจะไม่ยอมเสียของเด็ดขาด เขาจะไม่เอาของอะไรไปเลยยกเว้นมีดที่มันมีมาให้
You're not looking too good.
ชาร์จเด
You should get some
โอ้โหมันอยู่เดี๋ยวนี้เลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องจะเล่นฉันแค่มีดโอเคไหมอยู่เดี๋ยวนี้หยุดแนะนำเดี๋ยวนี้เข้าใจไหมหยุดแนะนำมองให้หยุดแนะนำเดี๋ยวนี้โอเคไหมไอ้มูต้องหยุดแนะนำเดี๋ยวนี้ขอร้อง ขอร้องหยุดแนะนำเดี๋ยวนี้เลย ขอร้องขอร้อง หยุดแนะนำชัดดึก เออรู้แล้วแต่ว่าแค่นี้นะอย่าเข้าใจไหมเกม เกม เราเกมเล่นงาน แล้วเกมบอกไม่ให้เอาไปแบบเอามีดไปอย่างเดียว สุดยอดเลย แล้วบอกว่าจะเอาแค่มีดไปเข้าใจไหม
Sustained during
เหนื่อยว่ะ เหนื่อยจากไอ้พวกเดี๋ยว มันไปแบบไม่มีมีดมีแค่มีดไม่ได้เหรอ ถ้าผู้การขอร้องแหละ ไปแบบไม่ใช่มีแค่มีดได้ไหม ผมเป็นผู้แฝงตัวต่อได้ยัง อีก4 นาทีอะ ท่านผู้ชมผมไปแบบมีป่ามันต้องไม่ให้ไปด้วยอะ เนี่ยมันบางทีผมมาแลกเอาแค่ปืนพกแค่กระสุนไม่พอแค่นิดเดียวมันต้องไม่ให้ปะผมไปอ่ะ แล้วจะคิดอะไรแต่ไอ้แค่แบบมีแค่เล่มเดียวเราไม่มีเกาะอะไรทั้งสิ้นแล้วทำไมเมื่อกี้มาให้ผมไปได้วะ อุ้ยหยุด โอ้ stop stop ผมต้องมาเล่นแบบทหารจริงๆแต่ตามใช่ไหมเนี่ยแบบเอาของไปแบบหนักๆถึงมันจะให้ผมเล่นได้ ได้เวลา แจกของให้ทุกคนในห้องที่ผมเข้าไปเล่นแล้วอะ ไม่ผมไม่แจก ให้